กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีครอบครัวที่อยู่ในหมู่บ้านห่างไกลความเจริญครอบครัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้วยกันสามคน พ่อแม่และลูกที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่นาน พวกเขามีฐานะความเป็นอยู่ที่ยากจนข้นแค้น คนอื่นๆในหมู่บ้านแห่งนี้ส่วนใหญ่ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ไม่ต่างกัน ผู้คนในหมู่บ้านจึงมักชักชวนกันออกไปหางานทำที่ต่างเมือง เพื่อหวังว่าเมื่อเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งจะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดตามเดิม
ลุงข้างบ้านเขาบอกว่าเขาไปทำงานที่ต่างเมืองได้ค่าจ้างสูงมากอดทนทำงานแค่ปีเดียวก็ได้เงินก้อนเอามาทำทุนได้สบายลูกของเราเดี๋ยวโตขึ้นมาคงต้องใช้เงินอีกเยอะข้าว่าข้าจะลองไปทำงานที่ต่างเมืองกับเขาดูบ้างดีกว่า
แล้วท่านพี่จะไปนานแค่ไหน
เจ้ารอข้ากลับมานะข้าจะไปแค่ปีเดียวเก็บเงินได้แล้วจะรีบกลับมา
จ้ะท่านพี่ เมื่อชายหนุ่มจากไป แม้หญิงสาวจะต้องเลี้ยงดูลูกชายตามลำพัง แต่เธอก็ยังมีกำลังใจ เพราะความหวังที่สามีของเธอจะกลับมา และครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้งกลับบ้านแต่เมื่อหลายปีผ่านไปจนลูกชายของเธอก็เติบโตขึ้นจนเดินได้แล้ว สามีของเธอก็ยังไม่กลับมาเสียที บรรดาชาวบ้านที่เคยออกไปทำงานต่างเมืองพร้อมๆกับสามีของเธอ ก็ต่างทยอยพากันกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านกันจนเกือบหมดแล้ว วันหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากการไปทำงานต่างเมือง เมื่อหญิงสาวเห็นดังนั้น เธอจึงได้เดินเข้าไปไถ่ถามข่าวคราวของสามีของเธอ ท่านลุง ท่านไปทำงานต่างเมือง ท่านเคยพบสามีของข้าบ้างหรือเปล่า
อืมข้าก็มิแน่ใจนะส่วนมากคนที่ไปทำงานก็จะพักอยู่คนละที่ทำงานคนละที่กันข้าก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเจอสามีของเจ้าอยู่เหมือนกันนะแต่ก็หลายปีมาแล้ว
เช่นนั้นท่านพอที่จะบอกข้าได้หรือไม่ว่าสามีของข้าอยู่ที่เมืองไหน ข้าอยากจะลองไปตามหาดู สามีของข้าอาจจะตกระกำลำบาก จึงมิสามารถกลับมาบ้านได้
อืมได้ได้แต่ก็คงจะยากอยู่นะเมืองออกจะใหญ่โตอย่างไรก็ขอให้ได้เจอก็แล้วกัน
หญิงสาวตัดสินใจออกไปตามหาสามีของเธอเช้าวันต่อมา เธอจึงเก็บข้าวเก็บของ และพาลูกชายของเธอออกเดินทางไปยังเมืองที่คนในหมู่บ้านได้บอกไว้ หลายวันผ่านไป เธอก็ได้ไปถึงเมืองที่ว่านั่น โอ้โหท่านแม่ ในเมืองนี้มีแต่ของแปลกๆ ของน่าตื่นตาตื่นใจทั้งนั้นเลย เด็กชายได้เหลือบไปเห็นร้านขายของเล่นร้านหนึ่ง ท่านแม่ครับ ข้าอยากได้ตุ๊กตาจอมยุทธนั่นจัง แม่ยังไม่มีเงินหรอกลูก เอาไว้วันไหนเรามีเงินแล้ว แม่จะซื้อให้นะ ครับท่านแม่ แต่การที่จะหาคนคนหนึ่งในเมืองที่ใหญ่โตเช่นนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องใช้เวลา หญิงสาวจึงต้องหาที่พักและหางานทำเพื่อเลี้ยงตนเองและลูกไปด้วย เธอได้งานทำที่โรงงานทอผ้าแห่งหนึ่ง ทุกวันเมื่อเธอออกไปทำงาน เธอก็จะต้องทิ้งให้ลูกชายอยู่ที่บ้านคนเดียวโดยลำพัง ทุกวันก่อนออกไปทำงาน เธอก็จะตระเตรียมอาหารมื้อกลางวันไว้ให้ลูกชาย และกำชับลูกชายของเธอเสมอว่า อยู่บ้านอย่าออกไปทะเลถลายที่ไหนนะลูก ครับท่านแม่ วันนี้แม่เตรียมมันเทศไว้ให้ หิวก็กินเลยนะ ครับท่านแม่ เด็กชายเมื่ออยู่คนเดียว แม้ไม่มีของเล่นจะให้เล่น แต่เขาก็มักจะเอาอาหารที่แม่เขาทำไว้ให้ มาเล่นแทนของเล่นอยู่เสมอ นี่แน่เจ้ามันเทศ วันนี้ข้าจะมาคิดบัญชีกับเจ้า ท่านกระเทียม ได้โปรดอย่าทำอะไรข้าเลย ข้ากลัวแล้ว เช่นนั้นก็จ่ายเงินมา วันหนึ่ง ขณะที่หญิงสาวได้ออกไปทำงานตามปกตินั้น เด็กชายซึ่งอยู่บ้านคนเดียว เล่นอยู่คนเดียวทุกวันก็รู้สึกเบื่อ จึงตัดสินใจเดินออกจากบ้านเพื่อไปหาที่วิ่งเล่น ข้างนอกนี่ช่างอากาศดีจังเลย เด็กชายเดินเผลอเตลิดออกไปไกล จนไปถึงป่าข้างนอกเมือง จนในที่สุดก็ไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้ แย่แล้ว ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย แล้วข้าจะกลับบ้านได้อย่างไร ทางฝั่งผู้เป็นแม่เมื่อเลิกงานกลับมาบ้าน ก็ไม่พบเด็กชายอยู่ที่บ้านเหมือนทุกวัน ก็ตกใจเป็นอันมาก เธอออกถามคนที่อยู่ในระแวกนั้น ก็ไม่มีใครพบเห็นลูกชายของเธอเลยสักคนเดียว
เออ คลับคล้ายคลับคลาว่าเดินออกมาจากบ้านคนเดียวตอนเที่ยงๆนี่แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าไปทางไหน
หญิงสาวเดินออกตามหาลูกชายของเธอไปทุกที่ เจอใครก็ถาม แต่ก็ไม่มีใครเห็นลูกชายของเธอเลยเช่นกัน จนได้มาเจอกับนักพรตผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งอยู่บนหลังรถม้า นักพรตผู้นั้นคือ เฉินกุ้ยเซียงนั่นเอง เมื่อหญิงสาวเห็นนักพรตก็รีบเดินเข้าไปหา ท่านนักพรต นักพรตได้เห็นหญิงสาวเดินมาด้วยท่าทีกระวนกระวายใจ จึงได้เอ่ยถามว่า ดูท่าทางเจ้ากระวนกระวายใจ มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ ท่านนักพรต ข้าออกตามหาลูกชายของข้าที่หายตัวออกจากบ้าน ลูกชายของข้าไม่เคยออกไปไหนมาไหนเลย กลัวว่าคงจะหลงทาง ท่านพอที่จะพบเห็นบ้างหรือไม่ เด็กชายอย่างนั้นหรือ อืม ระหว่างทางที่ข้าผ่านมา ข้าเห็นเด็กชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีน้ำตาล เดินเล่นในป่านอกเมืองเพียงคนเดียว จะใช่ลูกชายของเจ้าหรือไม่ ต้องใช่แน่ๆเลย ท่านนักพรต โปรดบอกทางข้าที อืม นี่ก็จวนจะมืดแล้ว เช่นนั้นข้าจะช่วยเจ้าออกตามหาด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณท่านนักพรต เมื่อไปถึงป่านอกเมือง เฉินกุ้ยเซียงก็ได้แนะนำว่า ในป่าแห่งนี้มีสถานที่ที่เด่นเห็นได้ไกลอยู่ที่หนึ่งก็คือสะพานไม้ คนที่หลงทางมักจะมาพักที่สะพานไม้แห่งนี้อยู่เป็นประจำ เราไปหาที่นั่นก่อนดีกว่า เมื่อไปถึงสะพานไม้ก็เป็นอย่างที่คาดการไว้ พวกเขาได้พบเด็กชายกำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่นั่นคนเดียว เมื่อเด็กชายเห็นแม่ของเขาก็รีบวิ่งมาหาด้วยความดีใจ ท่านแม่ เจ้าออกมาจากบ้านทำไมกัน รู้ไหมว่ามันอันตราย แม่เป็นห่วงเจ้ามากรู้ไหม ข้าขอโทษครับท่านแม่ เด็กน้อยอยู่คนเดียวคงจะเหงาและเบื่อ จึงออกมาวิ่งเล่นข้างนอกเช่นนี้ เช่นนั้นต่อไปแม่อนุญาตให้เจ้าออกเดินเล่นข้างนอกบ้านบ้างก็ได้นะ แต่เจ้าต้องสัญญากับแม่นะว่าจะมิทะเลถลายไปไกลเช่นนี้อีก เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ยินดังนั้นก็ได้เอ่ยสมทบขึ้นว่า เด็กน้อยเอ๋ยจำคำของแม่เจ้าไว้ มิว่าจะไปไหน อย่าไปไกลจนเกินที่จะกลับบ้านได้ ครับ หลายวันผ่านไป วันหนึ่ง หญิงสาวก็ได้พบกับคนในหมู่บ้านคนหนึ่งที่มาทำงานในเมืองเมืองนี้โดยบังเอิญ เธอจึงได้เข้าไปถามไถ่ถึงสามีของเธอ
อ๋อ สามีของเจ้าน่ะเหรอ ข้าเคยเจออยู่หนหนึ่งน่ะ ข้าพอมีที่อยู่อยู่ เดี๋ยวข้าจะเขียนให้ก็แล้วกัน
ขอบคุณมากจ้า เมื่อหญิงสาวได้ที่อยู่ของสามีของเธอแล้ว เช้าวันต่อมา เธอจึงได้พาลูกชายของเธอออกไปตามหาทันที เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปหาพ่อนะ คราวนี้มีคนเห็นพ่อของเจ้าและให้ที่อยู่ไว้ วันนี้ต้องได้เจออย่างแน่นอน เมื่อไปถึงบ้านตามที่อยู่ที่คนในหมู่บ้านให้ไว้ เธอก็พบสามีของเธอกำลังยืนอยู่ที่หน้าบ้านพอดี เมื่อหญิงสาวได้เห็นก็ดีใจเป็นอันมาก เธอรีบเดินเข้าไปหาในทันที ท่านพี่ ข้าดีใจจังที่เจอท่านพี่แล้ว ข้าพาลูกของเราออกตามหาท่านพี่ทุกหนแห่งเลย
พวกเจ้ามาได้อย่างไรกันนี่ ข้าจากพวกเจ้ามาตั้งหลายปีแล้ว ยังจะรอข้าอยู่อีกหรือ
นานแค่ไหนข้าก็รอได้ เราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวเสียที
เออ เดี๋ยวนี้มันมิเหมือนเดิมอีกแล้วนะ ข้ามีครอบครัวใหม่แล้ว
คำพูดของชายหนุ่มดังสายฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจของหญิงสาว เธอถึงกับชะงักงันจนพูดอะไรไม่ออก ด้วยสิ่งที่เธอเฝ้ารอมาเกือบทั้งชีวิตกลับมาแหลกสลายไปอย่างไม่มีชิ้นดี ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกจากผู้หญิงคนหนึ่งดังมาจากในบ้าน ตาเฒ่าพูดกับใครอยู่ข้างนอกนะ เมื่อไรจะเข้าบ้านสักที
อ๋อ คนมาขายของตามบ้านน่ะ บอกว่ามิซื้อก็ยังเซ้าซี้อยู่ได้
ชายหนุ่มได้หันมาพูดกับหญิงสาวว่า
เอาอย่างนี้นะ เอาเงินนี่ไป เอาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ แล้วไปหาสามีใหม่ สร้างครอบครัวใหม่ซะ แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีกล่ะ เข้าใจไหม มาแล้วจ้า
เมื่อพูดจบสามีของเธอก็เดินเข้าบ้านไป หญิงสาวยังคงตกตะลึง ยืนนิ่งตั้งแต่ที่ได้ยินคำพูดจากสามีของเธอ เมื่อตั้งสติกลับมาได้ เธอก็หันมาพูดกับลูกชายของเธอว่า ลูกเอ๋ย เช่นนั้นเรากลับบ้านกันเถอะนะ ครับท่านแม่ หญิงสาวได้พาเด็กชายเดินกลับบ้านด้วยจิตใจที่เหม่อลอย ระหว่างทางได้เดินผ่านร้านขายของเล่น เธอจึงได้เอ่ยกับลูกชายของเธอว่า ตั้งแต่เจ้าเกิดมา แม่ไม่เคยได้ซื้อของเล่นให้เจ้าเลยสักชิ้นเดียว เดี๋ยววันนี้แม่จะซื้อให้นะ จริงหรือครับท่านแม่ ข้าดีใจที่สุดในโลกเลย หญิงสาวได้พาเด็กชายกลับไปบ้าน เมื่อถึงบ้าน เธอก็ได้เอ่ยกับเด็กชายว่า วันนี้ข้าวสารกับพวกอาหารแห้งของเราหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ต้องออกไปจ่ายตลาดก่อนนะ แล้วท่านแม่จะกลับมาตอนไหนครับ หญิงสาวไม่ได้เอ่ยตอบใดๆกับเด็กชาย เพราะจิตใจของเธอตอนนี้ยังคงไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอเดินออกจากบ้านไปด้วยความเหม่อลอย เด็กชายเฝ้ารอแม่ของเขากลับบ้านจนจรดเย็น ก็ไม่เห็นแม่ของเขากลับมาเสียที เขาเล่นของเล่นที่ได้มาจนเบื่อ จึงตัดสินใจเดินออกจากบ้านเพื่อไปตามหาแม่ของเขา เขาตะโกนเรียกหาแม่ไปตลอดทาง ท่านแม่ ท่านแม่ เด็กชายเดินไปจนถึงตลาด ซึ่งตอนนี้ก็เย็นจนร้านรวงต่างก็ได้เก็บของกลับบ้านไปจนเกือบหมดแล้ว พลันก็ได้ยินเสียงคนตะโกนกันว่า
ช่วยด้วย มีผู้หญิงจมน้ำ รีบเข้ามาช่วยกันหน่อยเร็ว
เมื่อเด็กชายได้ยินดังนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาตั้งใจจะวิ่งเข้าไปดู เหตุการณ์ก่อนหน้านั้น หญิงสาวออกจากบ้านมาด้วยจิตใจที่แตกสลายและสูญสิ้นความหวัง เธอเดินเหม่อลอยจนไปถึงสะพานไม้ที่เธอเคยมาเมื่อครั้งก่อน เมื่อไปถึงเธอได้ก้าวลงไปในน้ำอย่างขาดสติ ในใจของเธอสับสนและอยากที่จะจบชีวิตตัวเองลงเพื่อจบปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดลงไปกว่านั้น พลันก็มีเสียงเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่า แม่นาง วันนี้เจ้าเดินหลงทางมาอีกแล้วอย่างนั้นหรือ เปล่าหรอกค่ะ ข้ายังจำทางกลับบ้านได้ เช่นนั้นก็ดีแล้ว อย่าไปไหนไกลเกินที่จะกลับบ้านได้ อย่าทำในสิ่งที่มิอาจหวนคืน ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อหญิงสาวได้ฟังคำของนักพรต เธอก็หวนคิดถึงตอนที่เธอเคยสั่งสอนลูกชายของเธอ เมื่อครั้งที่ลูกชายของเธอหายตัวไป เจ้าต้องสัญญากับแม่นะ ว่าจะมิทะเลถลายไปไกลเช่นนี้อีก ครับ จำคำของแม่เจ้าไว้ มิว่าจะไปไหน อย่าไปไกลจนเกินที่จะกลับบ้านได้ อย่าไปไกลเกินที่จะกลับบ้านได้ อย่าทำในสิ่งที่ไม่อาจหวนคืน เมื่อก้าวพลั้งพลาดไปแล้ว แทนที่จะรีบถอยกลับ ข้ากลับยิ่งก้าวถลำลึกลงไปอีก จนเกือบจะเตลิดไปไกล จนไม่อาจหวนคืนกลับได้เสียแล้ว เมื่อหญิงสาวคิดได้ เธอก็หันกลับไปหานักพรตผู้นั้นอีกครั้ง ขอบคุณท่านนักพรต แต่ก็ไม่เห็นนักพรตอยู่ที่นั่นอีกแล้ว เมื่อสติกลับคืนมา หญิงสาวจึงเลิกความคิดที่จะคิดสั้น และตั้งใจกลับบ้านไปหาลูกชายของเธออีกครั้ง ข้ายังไม่ได้หมดสิ้นความหวัง ข้ายังมีเป้าหมายที่สำคัญ คือต้องเลี้ยงดูลูกชายให้เติบใหญ่ และยืนหยัดอย่างสง่าผ่าเผย
รีบเข้ามาช่วยกันหน่อยเร็ว
แต่ยังไม่ทันที่จะได้ก้าวเท้าออกไป ก็ได้ยินเสียงแม่ของเขาดังมาว่า เจ้าออกมาทำอะไรจ้ะลูก ทำไมไม่รอแม่อยู่ที่บ้าน เมื่อเด็กชายเห็นแม่ของเขา ก็ได้วิ่งเข้าไปโผกอดด้วยน้ำตานองหน้า ท่านแม่ครับ ข้าเห็นท่านแม่ออกมานานแล้ว ยังไม่กลับ ข้าเลยเป็นห่วงจึงออกมาตามหา แม่ขอโทษด้วย วันนี้แม่เหม่อๆจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว เลยเดินเตลิดจนเกือบหลงทาง กว่าจะหาทางกลับมาบ้านได้ ก็เลยมืดค่ำเสียแล้ว เจ้าคงจะหิวมากเลยสินะมิได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้า ข้าหิวมากเลยครับท่านแม่ อย่างนั้นเราไปหาอะไรอร่อยกินกันเถิดนะ มื้อนี้เอาแบบพิเศษพิเศษเลย เมื่อคิดได้ดังนั้น สองแม่ลูกจึงได้เดินไปหาร้านอาหารเพื่อกินอาหารกัน แต่ขณะนั้นก็เย็นมากแล้ว จึงไม่มีร้านอาหารร้านไหนเปิดอยู่เลย จนได้ไปถึงร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งเจ้าของร้านก็กำลังเก็บร้านอยู่พอดี เถ้าแก่ยังพอมีอะไรเหลือให้ข้ากับลูกกินได้บ้างหรือไม่
อ้าว ข้ากำลังจะปิดร้านอยู่เชียว ไม่เป็นไร กลับมาเปิดอีกหน่อยก็ได้
ลูกชายของข้าหิวมาก มิได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าแล้ว
เอ้า พวกเจ้าอยากจะกินอะไรกันล่ะ
เอาอะไรที่พอมีเหลือ ทำได้ก็ได้จ้ะ
เช่นนั้นเอาอย่างนี้ ข้าจะทำเมนูเด็ดประจำร้านให้ก็แล้วกัน รับรองว่าอร่อยอย่างแน่นอน
ได้จ้ะ เมื่ออาหารมาเสิร์ฟด้วยความหิว เด็กชายจึงยกอาหารขึ้นมาซดอย่างคำโตจนเต็มกระพุ้งแก้ม อร่อยไหมจ้าลูก อร่อยมากเลยครับท่านแม่ ค่อยๆกินก็ได้นะจ๊ะลูก เดี๋ยวจะติดคอ อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลย หากโตขึ้นข้าร่ำรวย ข้าจะพาท่านแม่มากินบ่อยๆนะ ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ ในชีวิตของคนเราย่อมต้องมีช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญของชีวิต และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อาจจะตัดสินใจผิดพลาด เมื่อรู้ว่าผิดพลาด จงอย่าถลำลึกจนเกินที่จะหันหลังกลับ จนเกินกว่าที่จะแก้ไข อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ ปัญญายุทธ์ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง